เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้วตามปกติ เมื่อคราวที่แล้วนี่พูดมาถึงตรงที่ พระเจ้าปุตสะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะได้อุบัติขึ้นในครั้งนั้นในสมัยนั้น แล้วก็ พระ ราชาชัยเสนเนี่ย หว <laughs> งพระพุทธองค์หวงพระพุทธเจ้า ไม่ให้ใครทำบุญด้วยทำบุญแต่เพียงพระองค์เดียว <laughs> ที่ดูที่นะ เราไม่ต้องไปวิพากษ์ วิจารณ์ใจคอเขาแล้วเนาะ <laughs> แต่เขามีความคิดอย่างนั้นคือ เราเนี่ยจะทำบุญเพียงผู้เดียวเนี่ย สร้างกำแพงข้างทางเลยไม่ให้แวะเลี้ยวไปทางไหนให้ตรงมายังสถานที่ที่ ตนเองจัดภัตกิจไว้พร้อมกับพระอริยสงฆ์ขีณาสพทั้งหลาย 90,000 ทั้ง 90,000 พระองค์ทั้ง 90,000 องค์ มาฉันภัตกิจที่นั่น บังเอิญ พระเจ้าชัยเสนะนี่มีพระราชบุตร3พระองค์ ส่งให้ไปปกครองอยู่ เมืองอยู่ที่เมืองหนึ่ง แล้วก็บังเอิญ ว่ามีปัจจามิตร มาประชิดเมือง ที่เมืองชนบทแห่งหนึ่งเหมือนกัน พระเจ้าชัยเสนะก็ ส่งสารไปให้กับราชบุตรทั้งสาม จงไปกำราบปราบปราม อริภัยรีให้พินาศราบคาบไป พร้อมทั้งส่ง เครื่องบรรณาการ ข้าวของแพรพันไปมากมายรวมทั้ง กำลังพลทหารโยธาหาร ทั้งสามก็ ชนะ ศัตรูอริราชศัตรูได้โดยง่าย ก็จึงส่งสารไป บอกทูลพระราชบิดา พระราชบิดาก็ดีอกดีใจเป็นอย่างมาก ให้เชิญมาที่เมืองนครนี้เลยเราจะถวาย เราจะให้พรไม่ใช่ถวาย เราจะให้พรแก่บุตรทั้งสามปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ขอ ได้เลยนะ ทั้งสามก็มาปรึกษากันว่า เราจะขอพรอะไรดีจากพระพุทธราชบิดา จากพระราชบิดา อมาตย์หลายคนก็บอกว่า ขอคชทาน ขอคชสารเอามาเป็นช้างของเมืองเราของบ้านเรา บางก็บอกว่าขอทรัพย์สริงคาร อันมากมายเนี่ยขอมาเลย แต่มีบางอยู่จะบางจำพวก อยู่กลุ่มหนึ่งบอกว่า ให้ ทูลขอ ได้ปฏิบัติภัตกิจถวายภัตตาหารกับพระปุตสะสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมกับสาวกทั้ง 90,000 ทั้งพระราชโอรสทั้งสามนี่ก็เห็นพร้อมยินยอมดีด้วย ว่าเราอยากจะทำบุญกับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็จะขอสิ่งนี้ ก็ไปก็ เสด็จไปที่เมืองของพระราชบิดา พักอยู่ที่นั่น 2-3 วันนะพระราชบิดาเห็นลูกมาก็ธรรมดาเนาะเป็น พ่อเป็นแม่เห็นลูกเต้ากลับมาบ้านก็ดูดีใจชื่นใจ มีความดีใจเป็นอย่างยิ่ง ทั้งสามก็พักอยู่ที่เมืองของพระราชบิดานั้นอยู่ 2-3 วัน จนกระทั่งพระราชบิดาทรงเตือนว่า เอ้าเราจะให้พรแก่เจ้าเนี่ย จะขอพรสิ่งใด กับเราหรือจงขอมาเราจะให้สมปรารถนา พระราชโอรสก็สาธุพระยาค่ะ แล้วก็กล่าวกับ พระราชบิดาว่าทรัพย์สริงคารทั้งหลาย บรรดามีที่ พระราชบิดา จะให้นั้น ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ขอได้ ทำบุญได้ปฏิบัติภัตกิจกับ พระปุตตะพุทธเจ้าเนี่ย กับบริวารทั้ง9กับอริยสงฆ์ขีณาสพเนี่ยทั้ง 90,000 เนี่ย ขอให้พระองค์จงทรงโปรด พระราชทานสิ่งนี้ให้กับลูกด้วยเถิด โอ้โห พระเจ้าชัยเสนะได้ฟังนิ่งเลยอึ้งเลย บอก ไม่ได้หรอกถ้าขอพรสิ่งนี้ไม่ได้ <laughs> ถ้าขอพรสิ่งนี้ไม่ได้หรอกพระองค์เป็นสมมติเทวราช การทุกวันนี้มีมนุษย์ทั้ง พระราชบิดาทรงเป็นเทวราชการทุกวันนี้มี มนุษย์ทั้งหลายมีอายุ 90,000 ปี นะ ประมาณแม้ว่าจะ มิโปรดพระราชทานให้ปฏิบัติ พระบรมครูเป็นนิจ ก็จงโปรดประทานให้ปฏิบัติได้สัก7 ปีได้ไหม ขอสัก7 ปีได้ไหมขอปฏิบัติสัก7 ปีได้ถวายทานได้ ปฏิบัติภัตกิจสัก7 ปีได้ไหม บิดาก็ไม่ได้ บอกไม่ได้7 ปีมากไป <laughs> นะ ขอ7 ปีก็ยังมากไปอีกอะ ถ้าอย่างนั้นก็ลดลงมาสัก6 ปีอะ พระราชบิดาจะยกให้อาจจะยอมยินยอมไหม6 ปีก็ไม่ให้5 ปีก็ไม่ให้ จนกระทั่งมาทูลขอแค่7 เดือน7 เดือนก็ยังมากไปไม่ได้ จึงทูลขอ พระพุทธเจ้าทั้ง จึงทูลสืบไปว่าข้าพระพุทธเจ้าจะขอรับพระราชทานแต่คนละ1 เดือน1 เดือน1 เดือนรวมกันแล้วเป็น3 เดือน นะไตรมาส 1สิริเป็น3 เดือนด้วยกันจึงทูลพระราชอนุญาตให้โอ้โหแค่3 เดือนนะ ขอตั้งแต่7 ปี6 ปี5 ปี นี่ไม่ยอมให้อ่ะนะหวงพระพุทธเจ้ามากเลย อันนี้เมื่อขอไปอยู่แล้วไปอยู่ที่เมืองก็ให้สร้าง สถานที่อยู่ของ พระ ปุตสะสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระอริยสงฆ์ ขีณาสพ 90,000 ทั้ง 90,000 พระองค์ทั้ง 90,000 องค์น่ะ จัดเตรียมสถานที่ให้ดีเลยโอ้โห 90,000 องค์นี่จะต้องใช้เนื้อที่เท่าไหร่ นะ จะต้องใช้เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ มีสถานที่ประทับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและ ของพระอริยสงฆ์ขีณาสพอีก 90,000 องค์ ก็จัดทำ พระราชกุมารทั้งสามนั้น มีอมาตย์นายคลังคนหนึ่ง มี นายเสมียนคนเลขาที่เป็นเสมียนคนหนึ่ง อมาตย์ทั้งสองคนนี้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งเหมือนกัน พระราชบุตรจึงเรียกชนทั้งสองมา สั่งว่าเราจะสมาทานทศศีลนะตั้งใจจะบวชเณรแล้วนะ ทศศีลสิกขาบทบรรพชาเป็นสามเณรอยู่ในสำนักของบรมครูท่วนไตรมาสนี้ และท่าน ผู้เป็นนายคลังจง เป็นพนักงานจ่ายทรัพย์ อันเป็นทานวัดนี้ มีประมาณเท่านี้ให้แก่ อมาตย์ที่เป็นเสมียนอมาตย์ นายเสมียนจงเป็นพนักงานแจกจ่ายทรัพย์ให้แก่บริษัท ชายหญิงมีประมาณ 80,000 คน 84,000 คนให้กระทำทานวัตถุขาธนียะ โภชนียาหารเป็นนิจทุกวัน ก็หมายถึงสั่งว่านายคลัง จง นำทรัพย์จ่ายให้กับนายเสมียน นายเสมียนจงไปแจกจ่ายให้กับ บริวารทั้งหลายทั้ง 84,000 คนเนี่ย ให้ จัดหาอาหาร มาถวายอันประณีตเนี่ย จัดหาโอ้นี่วางแผนให้อย่างนี้เลยนะเพราะว่า จะรอ เพราะว่าตัวเองนี่จะบวชเป็นเณรแล้วเนี่ยจะไม่มีใครบริหารราชกิจก็สั่ง การไว้ให้ และท่านทั้งสองนั้นก็ กลับด้วยบุรุษ 120,000 จงนำวัตถุทานทั้งปวงออกไปถวายพระสัพพัญญูและหมู่พระภิกษุ สงฆ์ทั้ง 90,000 พระองค์เป็นนิจ อยู่ทุกวันอย่าให้ขาดได้จำเดิมแต่วันนี้ไป เรามิได้ว่าราชการกิจแล้ว ไว้ให้เป็นธุระแก่ท่านทั้งสอง พระราชกุมารก็พาบุรุษทั้ง 1,000 ออกบวชเป็นสามเณรอยู่ในวิหารของ พระ ปุตสะ สัมมาสัมพุทธเจ้านะ อ้าว 11 นาทีพอดีเลยเนาะ ได้บวชเณรแล้วนะ อ้าว ก็คงจะต้องพอเท่านี้ก่อนเนาะ ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร